น้ำมานี่สวยเลย
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
อยู่กับช่างดำบุรีรัมย์
ครับผม
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ป้าเหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ลูกค้า 100 กว่าคน
ดู หมดแรงแล้ว
หมดแรงเลยครับผมตั้งแต่เช้าเพิ่งได้กินข้าวเที่ยงกัน
โอ้โห ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่า
4 โมงกว่า
4 โมงเย็นแล้ว
ครับผม
โอ้ดูปลาดำหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ววันนี้
ขายดีเกิน
ขายดีเกินไปครับผม
ยังขายเหมือนเดิมนะครับโซลาร์เซลล์
ขายแผงเยอะมากตอนนี้แผงราคาถูกมากเลย
อ๋อ
กับจัดโปรโมชั่น
มีขนาดเดียวเหรอครับ
580 วัตต์ มี555 วัตต์ 1850
555 วัตต์ 1850
แล้วก็580 วัตต์ 1850เหมือนกัน
585ก็
เท่ากันเท่ากัน
1850 เอาอยู่ที่ใครชอบเหรอครับ
อยู่ที่ใครชอบ
แต่ส่วนมากเขาจะเลือก
ครับขายบ้าๆไปงั้นเลยครับผม ส่วนมากเขาเลือก580
เนาะ <laughs> อันนี้มันถูกแบบถูกมากเลยนะ
ถูกเวอร์ครับผม กระจกสองด้าน
580เนาะ
ครับหมายป้ายแดง580 บาท กระจกสองด้าน
ถ้า 555หนึ่งด้าน
สองด้านเหมือนกัน
เหรอ
ครับผม
อันนี้580แล้วตัว555แล้วครับ
นี่ผม ไม่ได้
หน้าตาเหมือนกันไหม
เหมือนกันเยอะครับผมแยกกันเลย
ยี่ห้อเดียวกัน
ครับ
ทำไมขายราคาเท่ากัน
ก็ขายบ้าๆบอๆไปงั้นแหละ ขายให้โลกจำเฮ้ย ปั๊มเรามีเยอะ เอาไปดูปั๊มหน่อยแล้วปั๊มมันมีเยอะมากเลย นี่ของเยอะมาก
สนใจมาดูอย่างเดียวครับ
ครับผม
โทรมาก็
ปั๊มเลยครับผม
ปั๊มน้ำครบวงจรนะครับ ราคามิตรภาพ ฟ้าในแบบพอใช้ครับ ใช้แทนไฟบ้าน ชุดไหน ถูกสุด
อันนี้ชุด 6.2K แบตเตอรี่2ก้อน 65,000
80,000 85,000
ถ้ารวมแผง 85,000
ถ้าไม่รวม 65,000
ใช่
อ๋อนี่นะ
ใช่
585
ใช่
8แผงเนาะ
ใช่เปิดแอร์ได้เลยครับตัวนี้
8
เปิดแอร์ฟรีได้เลยเปิดแอร์ฟรีเลย
เปิดแอร์ฟรี
ครับผม
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้ง24 ชั่วโมงเลย
ไม่ถูกแบบถูกกว่านี้แบบถูกสุดๆเลย
นี่ครับ นี่ ปั๊ม PYPP
ซับเมอร์
แม่เหล็กแท้ครับผมเนี่ยแม่เหล็กไม่ดู
สแตนเลสแท้
แม่เหล็กไม่ดู นี่เหล็ก นี่เหล็กนี่เหล็ก
ถ้ามันเสียซ่อมได้ไหมครับ
ซ่อมได้จ้ะ
ปกติตัวไหนมันจะเสีย
ก็
ขดลวดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันตรงไม่ตรงถ้ายังไม่ใช่แท้มันก็จะเป็น
ไม่แท้ แต่ก็มีขาย
มันมีผสมอยู่
แล้วทำไมต้องเอาไม่แท้มาครับ
ก็
เป็นทางเลือกเหรอ
เป็นทางเลือกถูกลง
ไม่แท้ก็ขายแบบไม่แท้ไปเลย
ใช่ตรงๆเลย
ดูดให้ดูเลย
ดูให้ดูเลย
แต่มันจะไม่ราคาไม่เท่าไอตัวแท้
ใช่
ก็เป็นทางเลือกนะครับ
ดู เทียบเลย
อันนี้คืออะไรครับ
พวกของไฟ
ไฟสองทาง โอ้ตัวนี้สวย
ครับผมกระบะข้างหน้าตรงนี้
ทีวีก็มี โอ้พัดลมป๋าเปิดแบบไฟฟรีเนาะ เนี่ยเปิดทิ้งไว้แบบทุกตัวเลยนะ
เอาเครื่องนี้เปิด แอร์ด้วย กินไฟอยู่13 แอมป์ตอนนี้
อ๋ออันนี้ที่ว่าเสียบไปเปิดทีวีเนาะ
เปิดทีวีครับ
เปิดทีวีเปิดพัดลม
นี่กินไฟ 13 แอมป์ นี่ ทั้งแอร์ทั้งออฟฟิศด้วย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับกินไฟเนาะ
กิน นี่คือกระแสที่ใช้อยู่ตอนนี้12 13 แอมป์เลย
ที่ว่ามันกินหรือว่าที่ใช้
ที่ใช้อยู่
ที่กินเนาะที่แบบกินไฟไป
ที่เปิดแอร์มันกินไฟอยู่ตรงนี้เปิดแอร์อยู่เลย เปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดตู้แช่ตู้อะไรพวกนั้นแหละ13 แอมป์เลย
ตอนนี้แดดก็
ไปหมดแล้วกี่โมงแล้ว
เริ่มไอ้นี่แล้ว เริ่มหมดแสงแล้ว แต่ยังแรงอยู่นะไฟ เพราะว่ามีแบตเตอรี่เนาะ
นี่ครับ แผง
อันนี้กี่วัตต์ครับ
580
580
ครับ580นี่ครับนี่ครับ ป้ายครับ
ป้าย คืออะไรครับป่ะ
ชื่อร้านช่างดำบุรีรัมย์ครับผม
หจก.
นี่จะเป็นที่จอดรถใหม่
โอ้โห โอ้ไม่ได้มาสักพัก
ครับ
ป่าดำขยายร้านขึ้นครับ
ทำที่จอดรถใหม่ รับแผง
โอ้โห ยอมแบบสละแบบคลองเลยเนาะ
ผมคลอง
ปลาแล้วพวกอะไรเอาไปเก็บไว้ไหนครับ
อะไรก็นี่
อะไรรถ วันนี้มีรถขายไหมครับ
เมื่อก่อนเป็นคลอง
ครับตัวนี้เป็นคลอง ตัวนี้จะเป็นทางเข้า
รถมันหมดนะ
เหรอ
รถหมดขายแล้ว
ปลาไม่ขายรถแล้วเหรอ
ไม่ค่อยได้ขายแล้วตอนนี้ ขายแต่โซลาร์เซลล์ รถไม่ค่อยได้ขายแล้ว ครับผม เป็นไงบ้าง
อันนี้ทำอะไรครับตรงนี้
ตอนนี้ก็จะทำเป็นลานเก็บของ
โอ้โห น้ำดื่มยังขายอยู่ไหมครับ
ก็ยังขายอยู่จ้ะ4 แพ็คร้อย
4 แพ็คร้อย
ที่อื่นก็ขาย5 แพ็คร้อยแล้ว เรายังเป็น4 แพ็คร้อยอยู่ ห้องน้ำ2 ห้อง
ห้องน้ำก็เพิ่ม
สวน เดินเที่ยวได้ โค้งหนองนา
เอาฝั่งนู้นก็ถมดินแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับ
เด็กเดินเล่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 น ว่าใช่
อู้โซลาร์เซลล์มีทุกที่เลยครับ สะอาดสะอ้าน
พอได้ไหม
ครับ
เดี๋ยว
โล่งขึ้น ฝั่งโน้นปลูกอะไรครับเสาเยอะๆนั่นน่ะ นู่นครับ
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ยาวด้วย
ป้าไม่ทำนาแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำเลย
ปกติตรงนี้จะทำนา
ทำนามัน เหนื่อย
เอาไว้เกี่ยวเล่น
เก็บของอย่างเดียว
โอ้หมาก
มา
สุกแล้ว
นี่มันจะออกเยอะมันจะออกลูกอีกไหมเออนี่ออกลูก
โอ้เนี่ย ป้ายังกินได้หรือยังครับ
กินได้แล้ว
เอาไปชิมได้ไหม
เอาไว้ให้เด็กลาก
เอาไปให้ยายชิม
ให้น้องลูก
<laughs> ให้หนึ่งลูก
ไว้โชว์
สวย
มะม่วงมันเยอะเลย
มะม่วง
มะม่วงปีนี้ดกมาก
ครับ
เป็นอะไรไม่รู้ ดกที่ปิ๋ง
ปลาตรงนี้จะทำอะไรครับ
เนาะ
ถมดิน
มันดีจะทำออฟฟิศ
ออฟฟิศ โอ้โห ถมดินหลายที่เลย
หมดเลยนี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย
ฝั่งนู้นโอ้ เยอะแยะเลยนะ
เพราะผมกินหมดไป300,000โอ้อะไร200,000กว่า
ถ้าถมเต็มนี้นี่โอ้โห ต้นไม้ต่ำไปเลยเนาะทีนี้
ครับ เมื่อก่อนสูงอย่างนี้ต่ำไปแล้ว โล่งไหม
โล่งเลย
โล่งสบาย
ปลาดำไม่ขายรถแล้วครับช่วงนี้
ครับ
เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตนะครับ
มีใครอัปเดต มีโซลาร์เซลล์
ดูโอ้โกดังโซลาร์เซลล์
โอ้อะไรยังไม่อยู่
อะไรมีอยู่
อะไรยังไม่อยู่เยอะ
ต้องมาดูเอา
เยอะ
เครื่องยนต์ ตรงนู้นก็มีครับใต้ต้นมะม่วง ซุ้มหนึ่ง
เคาะแล้วค่ะรัฐบาลพิจารณาไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพียง1วันนะคะทีนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โม 40 นาทีถึงเที่ยงคืน
โอเคประมาณนี้ครับ
โซลาร์เซลล์
สนใจก็มาดูนะครับ
ที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์
จับ GPS มาเลย
จับ GPS มาเลยครับผมถ้าโทรมาอาจจะไม่ได้รับสายนะครับผม
ครับ
แต่ลูกค้าเยอะเกิน จับ GPS มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์
ติดต่อยากมากครับขนาดผมติดต่อยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้เลย ยากมันไม่มีเวลา
โอเค
ครับพอจะมีเวลาก็หลับ
ลูกค้าหน้าร้านก็เยอะแล้ว
เยอะมากเอาหน้าร้านไม่ทัน
นะครับ กลับไม่หวั่นไม่ไหว
หน้าร้านเยอะมากครับ
ครับ
นี่ครับมีคาถาดีครับ คาถา
อ่านแล้วจะได้กลับมา
ดี
ที่นี่อีก โอเค ประมาณนี้ครับ
ครับผม
สนใจมาได้เลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ยินดีให้บริการ ขอให้มีความสุขทางเพศครับผม